ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลข เกี่ยวกับเลข ความฝันกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์คนล่าฝันนะคะ เลขฝันนะคะ เพิ่นฝันว่ามีเด็กน้อยเอางูมาให้นะคะ มีงูเอางูมาให้ตัวหนึ่งงูตัวใหญ่นะคะ เพิ่นบ่อยากเอากับบังคับให้เพิ่นเอานะคะ เพิ่นก็ย่านนะคะ ย่านงูนะคะ เพิ่นก็ตีได้เลขหางเดียวนะคะสำหรับความฝันสำหรับเลขสูตรคำนวณนั่นเพิ่นก็ ให้มามีแต่เลข3ตัวล้วนๆนะคะ เพิ่นมั่นใจเลข3ตัวล้วนๆเพิ่นเน้นให้หางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนล่าฝันนะคะ งวดวันที่1ตุลา2566 คลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์เป็นยังไงคะสำบายดีบ่
จะเรื่อยๆแหละครับ
ฝนตกบ่ค่ะอยู่นั่งพุ่นฝนตกบ่
ครับตกคุ้มมือครับ
<laughs> คือกันเลย
เมื่อวานก็ตกเบิดมือวานไม่ได้ยินเสียงเลยครับฝนตกแห้งครับ
โทรไปอาจารย์บ่รับก็เลยไปถ่ายคลิปเวลาอาจารย์โทรมานนทิยาก็บ่ได้รับคือกัน
ครับ
เมื่อคืนนี้เด็กก็เลยบ่ได้โทรไป ได้ยินว่าฝันบ่ค่ะอาจารย์
ครับฝันก้อนมือสิฝันนั่นก็ ฝันได้ตั้งแต่ป่าเลยครับ
อืม
กลับมามือวานนี่ฝัน จังคืออยู่หม่องใดจักแห่งนะครับ
ค่ะ
วันนี้มีเด็กน้อยอ่ะ มาหาที่เอางูมาให้ปะนะผมก็ไม่รู้จักหรอกว่าเด็กน้อยมันเป็นผู้ใด
อืม
ถืองูมาให้ว่าเดี๋ยวมาให้ผมมานะ
ค่ะ
ผมบ่กินงูอยู่แล้วนะผมเลยบอกว่าผมบ่เอา
ค่ะ
จังใดผมก็บ่เอา เพิ่นว่าเอามาให้แล้วว่าวางตั้งแล้วบอกว่า จังใดก็ต้องเอาเพราะเอามาให้แล้ว
อืม
นี่ คันบ่เอาก็ ค่อยเอาไปให้คนอื่น คอยเอามาให้ผมก่อนนะ
ค่ะ
ผมยังคืออยู่ชั้นที่สองนี่ครับคืออยู่บ้านอยู่ข้างบนนี่แหละผมเลยจับลงข้างล่าง
ค่ะ
ไอ้เด็กน้อยคนนั้นก็บ่ผมบ่เคยเห็นหน้าเด้แต่ว่า ก็มีจะยิ้มให้ผมเด้ ผมเลยตีเป็น71อะครับ
อืมตีเป็นเด็กน้อยเป็นหนึ่งงูเป็นเจ็ดบ่ค่ะอาจารย์
ครับแม่นครับ
งูตัวใหญ่บ่ค่ะ
ตัวใหญ่อยู่ครับใส่ถุงมาให้
อืม
เด่นอยู่เนี่ยครับตัวใหญ่อยู่ผมบ่กล้าจับเอาคนแค่กระดึงมือไว้ผมจับเอา
เออ ย่าน
ผมย่านงูอะไรย่านผมกับบ่กินน้ำมันนะ
ค่ะ
มันว่าเอาไปว่ายังไงก็ต้องเอามาให้มันว่าของเจ้าเอามาให้เด็กน้อยนี่ผมไม่เห็นหน้าดอก
เด็กน้อยน้อยซ้ำใดค่ะ
ประมาณจัก6-7 ขวบนี่แหละครับ
อืมอืมอืม ก็ได้ตีเป็น71แล้วเลขสูตรคำนวณเด้อค่ะอาจารย์
ครับตี เลขจุดคำนวณผมก็ได้6 กับ 7แหละครับ
อืมได้หกกับเจ็ด
ระหว่าง 2ตัวนี่มันต้องมาตัวหนึ่งแหละครับ
อ๋อเลขวิ่งนี่วิ่งหกกับเจ็ดแม่นบ่ค่ะ
ครับ ยิง6 กับ 7ที่แล้ว ก้อนไหนก้อนที่ฝันนะฝันเห็นแม่ก้อนนั่นล่ะแม่ก็เสียไปแล้วล่ะ ผมว่าจะเดินไปทางนั้นเด้อทางนั้นงูมันหลายวะ
อืม
บอกกันล่ะ ผมเลยย่างไปงงกันกัดอยู่แต่ว่ามันกัดบ่ถือขาจักที
วิ่งหกวิ่งเจ็ดนี่ถ้าวิ่งวิ่งบนล่างบ่ค่ะอาจารย์
ครับวิ่งได้เลยครับ6 กับ 7กับไอ้บนหรือล่างวิ่งได้เลยครับ
อืมวิ่งบนล่าง
ตัวเน้นๆก็คือเลข6อะครับ
อ๋อเน้นเลขหก
ครับมันจะมี3ตัวให้อีกชุดหนึ่งด้วยครับ
ค่ะ
มี3ชุดเนาะ
ค่ะสามชุดตามอยู่ในไลน์ค่ะ
ครับ3ตัวกับ973ครับ
973ค่ะ
763ครับ
763ค่ะ
แล้วก็762อีกชุดหนึ่งครับ
762อาจารย์เน้นชุดใดค่ะ973 763 762เน้นชุดใดค่ะ
673คือเขาครับ
673เป็นตัวเน้น สรุปว่าแนวทางของอาจารย์คนล่าฝันงวดวันที่1 ตุลา 2566เป็นโค้งสุดท้าย เลข3ตัวนี่เป็น973 763 762เน้น763ผู้ใดอยากวิ่งอยากแล่นก็คือมี6กับ7เน้นที่เลข6สามารถวิ่งได้บนล่าง สำหรับเลขความฝันอาจารย์ฝันว่าเด็กน้อยเอางูมาให้นี่ตี71หางเดียวตรงกันบ่ค่ะ
ครับตรงครับ
ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนล่าฝันนะคะ เพิ่นก็ยืนยันนะคะว่าเลขงวดนี้มั่นใจว่าเลขมี6มี7นะคะ สามารถวิ่งได้บนล่างนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็เน้นเลข6นะคะสำหรับความฝันเพิ่นฝันว่าเด็กน้อยเอางูมาให้นะคะ งูให้ตัวหนึ่งเพิ่นก็ตี71หรือพ่อแม่พี่น้อง FC จะตีได้หลายก็นี่ก็คอมเมนต์เด้อค่ะ แต่ว่าส่วนตัวเพิ่นตีได้71นะคะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่างูน่ะเป็น7เด็กน้อยอาจจะเป็น1นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะทางช่องเฮานี่ก็เป็นสื่อนำเสนอนะคะ เป็นสื่อนำเสนอบ่สามารถรู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะ เลขทุกตัวมันก็เข้าได้หลุดได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะก็สรุปว่าแนวทางของอาจารย์คนล่าฝันนะคะอนุทิยาจะโซ่อีกรอบหนึ่งนะคะ แนวทางของอาจารย์คนล่าฝันงวดวันที่1ตุลา2566เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ เพิ่นบอกว่าเลขวิ่งเลขแลนผู้ใดมักวิ่งมักแลนมี6กับ7นะคะ เน้นที่เลข6นะคะ สามารถวิ่งได้บนล่างนะคะ เพิ่นจับคู่ให้มี9 7 3 7 6 3 7 6 2นะคะ ตัวเน้นเน้นคือ763นะคะสำหรับความฝันนะคะ ความฝันอาจารย์เพิ่นฝันว่าเด็กน้อยเอางูมาให้นะคะ เพิ่นตี71หางเดียวนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่สามารถไปกลับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC นะคะโชคดีกับแนวทางของอาจารย์คนล่าฝัน งวดวันที่1ตุลา2566นะคะ